สวัสดีค่ะ ฉัน Royal Master ซงอึนกยอง ยินดีที่ได้พบค่ะ ก่อนมาเจออะโทมี่ ฉันเป็นแค่แม่บ้านธรรมดาที่ต้องใส่ใจเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนของแม่ฉันน่าจะเพิ่งเริ่มทำอะโทมี่เลยถือสินค้ามาที่บ้านฉันเต็มไปหมด แม่สามีที่นั่งอยู่ข้างๆก็ช่วยซื้อเฮโมฮิมและชุดเครื่องสำอางค่ะ แล้วท่านก็หันมามองฉันที่นั่งอยู่ข้างกันแล้วบอกว่าไหนๆเขาก็มาแล้วเธอน่าจะช่วยเขาซื้อหน่อยไหมฉันที่นั่งดูอยู่ข้างๆเลยถูก hard sell เครื่องสำอางไป1ชุดค่ะ โชคดีใช่ไหมคะที่ตอนนั้นฉันเชื่อแม่ค่ะเพราะแบบนั้นฉันถึงได้มายืนอยู่ตรงนี้ไงคะแต่จริงๆแล้วต่อให้แม่บอกให้ซื้อยังไงถ้าราคาแพงฉันก็คงซื้อไม่ได้อยู่ดีค่ะ จากนั้นฉันก็ได้ลองใช้เครื่องสำอางที่ได้ซื้อมาเพราะราคาถูกมากๆแล้วก็รู้สึกถึงสิ่งที่ไม่เคยรู้สึกได้ตอนใช้เครื่องสำอางตัวเดิมฉันรู้สึกว่าโทนผิวฉันใสขึ้นสะอาดขึ้นและมีความฉ่ำวาวเลยคิดว่าต่อไปคงต้องเปลี่ยนมาใช้เครื่องสำอางตัวนี้แล้วล่ะค่ะพอลองคำนวณค่าเครื่องสำอางตลอด1ปีก็เห็นว่าฉันประหยัดเงินไปได้เยอะค่ะ ก็เลยได้แนะนำให้พี่ของฉันที่ใช้เครื่องสำอางตัวเดียวกับฉันอยู่และพี่ๆที่สนิทกันอีก 2-3 คนค่ะพอเวลาผ่านไปค่าคอมมิชชั่นก็เข้าบัญชีฉันค่ะ หลังจากนั้นฉันก็บริโภคอย่างชาญฉลาดโดยได้รับสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับในฐานะผู้บริโภคมาเรื่อยๆค่ะซึ่งสปอนเซอร์ก็ไม่ปล่อยฉันไว้เฉยๆค่ะเขาชวนฉันเข้าร่วมงานสัมมนาแบบนี้อยู่ตลอดหลังจากฉันตัดสินใจมาเข้าร่วมงานสัมมนาก็ได้มีโอกาสฟังบรรยายเรื่องชีวิตที่สมดุลและ Life Scenario จากท่านประธานค่ะ พอได้ฟังการบรรยายนั้นฉันก็ได้รู้ค่ะว่าทำไมอะโทมี่ถึงเข้ามาในชีวิตฉัน ท่านประธานบรรยายว่า เป้าหมายแรกในการบริหารบริษัทนี้คือความสำเร็จของลูกค้า ชีวิตที่สำเร็จคือการได้ใช้ชีวิตที่สมดุลก่อนตาย ชีวิตที่มีหลากหลายรสชาติได้ใช้ชีวิตอย่างดีได้รักได้เรียนรู้และได้แบ่งปัน อยากให้สมาชิกที่ใช้สินค้าของอะโทมี่ใช้อะโทมี่เป็นเครื่องมือเพื่อให้ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ และอยากให้ทุกคนมีความสุข เหตุผลที่อะโทมี่มีอยู่ก็คือสิ่งนั้น ท่านพูดแบบนี้ค่ะความคิดของท่านยอดเยี่ยมมากเลยว่าไหมคะ ลองคิดดูค่ะว่าจะมีบริษัทที่คิดและบริหารแบบนี้อีกสักกี่ที่กัน จากนั้นท่านก็ได้อธิบายให้ฟังเพิ่มเติมทีละหัวข้อค่ะแต่สิ่งที่มากระทบใจฉันคือตอนที่ท่านพูดถึงการได้รักค่ะ ท่านพูดเรื่องพ่อแม่ค่ะทุกคนครับอย่าคิดว่าจะให้เงินค่าขนมท่านแต่เราต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของท่าน นั่นคือเหตุผลที่ทุกคนต้องเป็นคนรวย พอฟังท่านพูดแบบนั้นฉันก็นึกถึงพ่อแม่ของฉันค่ะพ่อแม่ฉันเป็นเกษตรกรค่ะค่ะท่านทำสวนทำไร่ล้มเหลวมาหลายปีจนกลายเป็นหนี้และขึ้นมาอยู่ที่โซลค่ะเนื่องจากเป็นเกษตรกรจึงไม่มีทักษะและทำอะไรไม่เป็นเลยต้องทำงานหนักและอันตรายเพื่อเลี้ยงดูพวกเรา4คนพี่น้องค่ะจากนั้นพี่น้อง4คนที่เลี้ยงดูมาอย่างยากลำบากก็ได้เติบโตขึ้นและออกเรือนไปแต่ปัญหาคือพ่อแม่ของฉันนี่แหละค่ะ พ่อแม่ของฉันแก่ตัวลงโดยที่ยังไม่ได้เตรียมรับมือกับชีวิตหลังเกษียณเลยล่ะค่ะแม้ท่านจะแก่ตัวลงแล้วแต่ว่าจนถึงตอนนี้พวกท่านยังแข็งแรงและทำงานหาเงินรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเองได้แต่เมื่อเวลาผ่านไปท่านก็อาจจะทำงานนั้นไม่ได้ในสักวันใช่ไหมคะ พอเป็นแบบนั้นแล้วหน้าที่ก็จะตกไปอยู่ที่ลูกๆค่ะ ปกติพ่อแม่ฉันก็รู้สึกผิดกับลูกๆอยู่แล้วที่ทำให้ลำบากมาตั้งแต่เด็กๆลองคิดดูสิว่าพวกท่านจะรู้สึกยังไงถ้าต้องเป็นภาระลูกหลานไปจนตายเพราะไม่ได้เตรียมตัวรับมือกับวัยชรา พอฉันคำนึงถึงเรื่องนั้นก็เลยไม่อยากทำให้ชีวิตหลังเกษียณของพ่อแม่ที่ลำบากมาทั้งชีวิตต้องเศร้าไปมากกว่าเดิมค่ะ ตอนนั้นฉันก็เลยตัดสินใจค่ะแม้ฉันจะทำให้พ่อแม่กลายเป็นเศรษฐีไม่ได้แต่ฉันอยากเป็นลูกสาวที่ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้ท่านได้สักครั้งค่ะขอบคุณค่ะ พลังแห่งความคิดในตอนนั้นสร้างฉันในวันนี้ขึ้นมาค่ะ ตอนนั้นฉันก็เลยตัดสินใจทำธุรกิจอะโทมี่ ฉันมีความฝันมีเหตุผลที่ต้องทำงานนี้แล้ว ฉันเก็บความฝันนั้นไว้ในใจแล้วตั้งใจจะเริ่มทำงาน แต่พอย้อนกลับมามองตัวเองมันมีเรื่องให้ต้องกังวลเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ ฉันเป็นคนเก็บตัวพูดก็ไม่เก่ง ไม่เคยคิดเรื่องการทำธุรกิจเลยสักครั้งแถมไม่มี connection เลยจะทำงานนี้ได้หรือเปล่า เหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนธรรมดาที่เคยกังวลเรื่องพวกนั้นมายืนอยู่ตรงนี้ได้ ก็เพราะความสามารถของสินค้าและระบบของอะโทมี่ได้ทำงานร่วมกันกับฉันค่ะ ฉันไม่ได้ขายสินค้าได้ดีเพราะมีความสามารถโน้มน้าวคนเก่ง แต่พอฉันแสดงความกล้าออกมาแล้วไปบอกต่อสินค้าตัวนี้ก็ออกไปทำงานแล้วสร้างผู้บริโภคให้ฉันเองค่ะและเวลาที่ฉันเชิญคนมาเข้าร่วมงานแบบนี้ก็จะมีท่านประธานและผู้บรรยายที่เก่งมากๆมาพูดแทนฉันที่เป็นคนเก็บตัวและพูดไม่เก่งให้ทั้งหมดเลยค่ะ และจุดเด่นของแผนการตลาดของเราคือเราไม่มีค่าสมัครค่าแรกเข้าและค่ารักษายอด ถือเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถทำธุรกิจได้ใช่ไหมคะ ก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฉันสามารถบอกต่อทุกคนได้ ส่วนการสะสมคะแนนได้ไม่จำกัด ก็คือถ้าฉันรับสมัครผู้บริโภคไว้ แล้วเขาใช้สินค้าตลอดและมี PV เข้ามาเรื่อยๆ บริษัทก็จะรอจนกว่าผู้บริโภคจะได้ค่าคอมมิชชั่น เงื่อนไขเหล่านี้จึงเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดูดผู้บริโภคเข้ามาบริโภคที่นี่ เพราะในมุมของผู้บริโภค พวกเขาได้ใช้สินค้าที่ดีราคาถูก ได้ประหยัดค่าใช้จ่าย และสามารถรับค่าคอมมิชชั่นได้ด้วยค่ะ ส่วนการไม่จำกัดชั้นลึกและ Global One Marketing คือเงื่อนไขที่ยอมรับ connection ที่ไม่ใช่แค่ของฉัน แต่ของคนที่ไม่รู้จักด้วย โดยไม่จำกัดสัญชาติ และไม่จำกัดชั้นลึก เพื่อคนที่ไม่มี connection อย่างฉัน จึงทำให้สมาชิกของฉันถูกสะสมมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ และยังมีเพดานรายได้ที่ไม่ใช่ว่าคนที่สมัครก่อนจะได้ค่าคอมมิชชั่นไปแบบไม่จำกัด แต่เมื่อมี PV สะสมตามที่กำหนด บริษัทจะตัดค่าคอมมิชชั่นไม่ให้เกินไปกว่านี้ เพื่อเปิดโอกาสให้คนต่อที่เข้ามาทีหลังอยู่ตลอด เพราะมีแผนการตลาดที่น่าอัศจรรย์แบบนี้ คนธรรมดาอย่างฉันจึงมายืนอยู่ตรงนี้ได้ค่ะ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็คงอยากสำเร็จและต้องทำมันให้ได้ และก็คงมีคนที่ไม่กล้าตัดสินใจเลือก เพราะเมื่อมองตัวเองแล้วมีหลายสิ่งให้กังวลเช่นกัน แต่ฉันอยากให้ทุกคนลองเชื่อในความสามารถของสินค้าและระบบของอะโทมี่ดูสักครั้งค่ะ และอยากให้เวลานี้ทุกคนได้รับรู้และเข้าใจว่า อ๋อ เพราะมีเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้ คนอย่างฉันถึงทำได้เหมือนกัน ปัจจุบันฉันให้เงินค่าใช้จ่ายกับพ่อแม่ สัปดาห์ละ24,000 บาทค่ะ ก็คือให้เดือนละประมาณ 90,000 ถึง 120,000 ค่ะ และความปรารถนาอย่างหนึ่งของแม่ฉันคือการได้อยู่ในอพาร์ตเมนต์ ฉันจึงได้เป็นลูกสาวที่สามารถซื้ออพาร์ตเมนต์ให้เป็นชื่อพ่อกับแม่ได้ค่ะ ในตอนแรกเวลาที่ฉันส่งเงินให้พ่อแม่ใช้ อย่างน้อยก็ต้องส่งไปสัก 6-9 หมื่นบาทใช่ไหมคะ แต่ฉันดันไม่มีความมั่นใจว่าจะหาเงินนั้นได้ เพราะตอนที่ฉันทำงานอื่น ก็ไม่เคยหาเงินจำนวนนั้นได้เลยค่ะ ซึ่งฉันเป็นคนที่ถ้าต้องทำสิ่งที่เหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ก็จะไม่อยากทำมัน ฉันเลยคิดว่าคงจะต้องมุ่งทำแต่สิ่งที่ทำได้แล้วล่ะ พอลองลดขอบเขตความคิดพวกนั้นลงเรื่อยๆ ฉันก็นึกถึงแม่ขึ้นมาค่ะ พอลองนึกถึงชีวิตของแม่ดูให้ดีๆ จู่ๆก็รู้สึกว่าในฐานะผู้หญิงแม่ช่างน่าสงสารเหลือเกินค่ะ ตัวฉันยังโชคดีมีโอกาสได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเล็กๆ ได้ทำแค่งานบ้านเล็กน้อยและดูแลลูกๆอยู่ที่บ้านอย่างเดียวเพราะสามี แต่แม่ฉันไม่เคยได้ใช้ชีวิตแบบนั้นเลยสักครั้งค่ะ ในตอนนั้นแม่รับจ้างทำความสะอาดอยู่ที่ไซต์ก่อสร้างได้เงินเดือนเดือนละ 21,000 บาทค่ะ ฉันมองดูแล้วคิดว่าถ้าไม่มีใครแก้ปัญหาเรื่องนั้นให้ แม่คงต้องทำงานในไซต์ก่อสร้างไปจนตายแน่ๆ ถ้าฉันต้องปล่อยแม่ไปแบบนั้น ฉันก็คงปวดใจไม่น้อยเลยค่ะ ฉันก็เลยคิดว่าคงจะต้องช่วยแม่ในเรื่องนี้แล้วล่ะ เป้าหมายแรกในอะโทมี่ของฉันจึงเป็นการหาเงินเดือนละ 21,000 บาทให้แม่ค่ะ ทุกคนคะเงิน 21,000 บาทถือเป็นจำนวนที่น้อยมาก เกินกว่าจะติดป้ายความสำเร็จให้มันใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับฉัน ความหมายในเงินก้อนนั้นมันแตกต่างออกไป ฉันจึงปรารถนามันมากกว่าสิ่งใดค่ะ และทำงานด้วยความคิดที่ว่าฉันจะทำมันให้สำเร็จให้ได้ค่ะ คนทั่วไปมักพูดว่า ถ้าฉันสำเร็จแล้ว ถ้าฉันมีกำลังมากกว่านี้หน่อย ฉันจะทำ แต่เมื่อไหร่วันนั้นจะมาถึงล่ะคะ เหตุผลแรกที่ฉันเลือกทำอะโทมี่ก็เพราะพ่อแม่ ฉันก็เลยทำงานนี้โดยให้มันมาเป็นที่หนึ่งค่ะ ตอนที่หาเงินได้ประมาณ 6-9 หมื่น คือตอนที่เป็น Auto Sales Master ได้สักพักแล้วค่ะ ตอนนั้นฉันโทรไปหาแม่ แล้วบอกกับแม่ว่าต่อจากนี้หนูจะส่งเงินให้เดือนละ 15,000 บาท แม่เลิกทำงานเถอะ แต่ว่าทุกคนคะ ถ้าเราได้เงินเดือน 6-9 หมื่น มันจะมีเงินพอเหลือไหมคะ มันไม่เหลือใช่ไหมคะ ยิ่งกว่านั้นบัญชีเงินเดือนเนี่ยเขาเรียกว่าทางด่วนค่ะ เพราะเงินเดือนผ่านเข้ามาแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกไป มันไม่เหลือเลยล่ะค่ะ ในสถานการณ์แบบนั้นการตัดสินใจส่งเงินให้แม่เดือนละ 15,000 บาทไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วพอแม่ได้รับโทรศัพท์จากฉันปุ๊บก็ลาออกจากงานมาหาฉันทันทีเลยค่ะ <laughs> ทีนี้ฉันต้องทำยังไงคะ ต้องรับผิดชอบค่ะ เหมือนฉันพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต้องทำเท่านั้นค่ะ ตอนเข้า Leader Club ฉันก็โทรหาแม่ทันทีเหมือนเดิม แม่จากนี้หนูจะส่งเงินให้แม่เดือนละ 60,000 ค่ะ ฉันประกาศไปแบบนี้ก่อน แล้วจากนั้นฉันก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อรักษาคำพูดนั้นให้ได้ สุดท้ายฉันจึงกลายเป็นคนที่ทำให้ความฝันเป็นจริงไปทีละก้าวค่ะ แม้จะเป็นงานที่เริ่มต้นเพื่อพ่อแม่ แต่มันก็ช่วยแบ่งเบาภาระของสามีฉันได้ด้วย และฉันสามารถเป็นแม่ที่คอย support ความฝันของลูกๆของฉันได้ เหนือกว่าสิ่งอื่นใด มันดีมากๆที่ฉันได้เป็นตัวเอกในชีวิตของตัวเองค่ะ ทุกคนคะ ท่านประธานพูดไว้ใช่ไหมคะ ว่าให้เราวาดฝันที่จะทำให้เราหลงไหลไปกับมัน พอเขาบอกให้วาดก็มีหลายคนที่วาดไว้จริงๆค่ะ แต่มีน้อยคนมากค่ะที่วาดไว้แล้วทำงานด้วยความมั่นใจว่าจากนี้ฉันจะมีชีวิตแบบนี้ได้ หรือบางคนอาจจะคิดไปล่วงหน้าแล้วว่ามีแค่คนที่เกิดมามีพร้อม หรือมีความสามารถเท่านั้นแหละที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นได้ แล้วทุกคนที่มาในวันนี้ล่ะคิดยังไง สมัยก่อนตอนที่ท่านดร.ลีซองยอนบรรยายมนุษยศาสตร์ เป็นช่วงที่ฉันกำลังร้องเพลงอยู่ค่ะ หนึ่งในความฝันวัยเด็กของฉันคือการเป็นนักร้องโอเปร่า ตอนฉันอยู่ม.2 คุณวัทยากรที่ดูแลวงประสานเสียง บอกฉันว่าเธอดูมีพรสวรรค์นะ ลองเรียนโอเปร่าดูหน่อยไหม และด้วยความเป็นเด็กฉันเลยนึกว่าตัวเองร้องเพลงเก่งมาก แล้วก็จินตนาการว่าตัวเองได้เป็นนักร้องโอเปร่าค่ะ ฉันวาดฝันไปแบบนั้น แต่พอกลับมามองความเป็นจริง พอเห็นพ่อกับแม่แล้วก็คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ ฉันไม่อยากบอกแม่ เพราะไม่อยากทำให้ท่านเสียใจเปล่าๆ สุดท้ายก็เลยเลือกที่จะทิ้งความฝันไป โดยไม่ได้พูดมันออกมาเลย เมื่อเวลาผ่านไปฉันก็มีโอกาสได้เข้าทำงานในบริษัท แล้วระหว่างนั้นท่านนักเทศก็ได้ยินเรื่องราวของฉัน ก็บอกฉันว่าฉันจะช่วยเธอเอง เธอลองดูสักตั้งไหมค่ะ ฉันจึงสามารถเข้าเรียนต่อมหาลัยได้ด้วยความช่วยเหลือจากเขาค่ะ ตอนนั้นแค่ได้เริ่มต้นด้วยการเตรียมเงินค่าลงทะเบียนเรียน ฉันก็มีความสุขมากๆเลยแหละค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันมีเรื่องที่ให้ต้องใช้เงินหลายเรื่องมากๆเลยล่ะค่ะ ฉันจึงต้องทิ้งความฝันนั้นไปอีกครั้งด้วยเหตุผลทางด้านการเงิน ตอนนั้นน่ะฉันโกรธพระเจ้ามากค่ะ ความสามารถพิเศษที่ทรงมอบให้มาคือเสียงนี้ ฉันแค่อยากจะพัฒนามันเพื่อร้องสรรเสริญท่านก็เท่านั้น โอ้ยทำไมถึงมีอุปสรรคมากมายขนาดนี้ ฉันเดินร้องไห้ฝ่าสนามกีฬาของโรงเรียนออกมา รู้สึกเสียดายมากๆค่ะ แต่จะทำยังไงได้คะ ฉันก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตประจำวัน และตั้งใจช่วยงานที่คณะร้องเพลงสรรเสริญอย่างเต็มที่ค่ะ ระหว่างที่ใช้ชีวิตอยู่แบบนั้น วันหนึ่งสปอนเซอร์ก็โทรมาหาค่ะ เขาบอกว่าที่บริษัทกำลังตามหานักร้องโซปราโน เขาได้สมัครไว้ให้แล้ว แต่ไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะผ่านหรือเปล่า แต่ถ้าผ่านคุณบอกเขาไปนะว่าจะทำ หลังจากได้ยินเรื่องนั้นฉันก็รอ และบริษัทก็ติดต่อมาจริงๆค่ะ เขาบอกให้เตรียมเพลงไว้ และไปที่งานพบปะรับประทานอาหารเช้า ODS ตามเวลาที่กำหนด หลังจากนั้น เขาก็ถามว่าฉันเรียนตรงสายนี้หรือเปล่า ฉันไม่อาจบอกเขาได้ว่าเรียนตรงสาย เพราะเขาเรียนไปแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น จึงบอกไปว่าไม่ได้เรียนตรงสาย และเตรียมเพลงไปในวันนั้น พอฉันบอกว่าไม่ได้เรียนตรงสายก็เหมือนว่าท่านดร.ลีซองยอนจะกังวลค่ะ ท่านเลยเรียกฉันไปที่มุมห้องประชุม แล้วบอกว่าไหนลองร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิครับค่ะ <laughs> ฉันก็เลยได้ร้องเพลงสดโดยไม่มีดนตรีให้ท่านฟังค่ะ แต่ดูจากท่าทางแล้ว ท่านดูไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ค่ะ หลังจากท่านหยุดคิดไปสักพัก ท่านก็บอกว่าถ้าเราอยากได้คนร้องเพลงเก่ง คงเสียเงินจ้างนักร้องไปแล้วล่ะ แต่มันไม่ใช่ที่แบบนั้น เสียงของคุณดูใสซื่อดีขึ้นเวทีกันเถอะ ฉันเลยได้ขึ้นเวทีแรก หลังจากร้องเพลงบนเวทีแรกจบแล้วลงจากเวทีฉันก็คิดขึ้นมาว่าถ้าคนเรียนตรงสายได้มาฟังเพลงที่ฉันร้องมันจะน่าขำขนาดไหนนะจู่ๆฉันก็รู้สึกกลัวเวทีนี้ขึ้นมาเลยค่ะพอลงจากเวทีก็คิดเลยว่านี่ไม่ใช่ที่ของฉันไปบอกเขาว่าทำไม่ได้ดีกว่า ระหว่างที่นั่งรอท่านด็อกเตอร์ก็เรียกฉันไปพบที่ห้องรับรองค่ะ ท่านบอกให้ฉันนั่งลงแล้วถามฉันว่าไม่อยากทำใช่ไหมครับ <laughs> ในใจฉันคิดว่าท่านรู้ได้ยังไงนะแล้วก็นั่งฟังที่ท่านพูดต่อท่านบอกว่าลองคิดดูนะครับ ในบรรดาสมาชิกมากมายของอะโทมี่จะไม่มีนักร้องโอเปร่าที่จบจากมหาวิทยาลัยดังๆเลยเหรอและถ้าลองหาดูจะต้องมีนักร้องโอเปร่ามากความสามารถที่เรียนจบนอกมาแน่ ผมฟังดูแล้วคุณไม่ได้ร้องเพลงเก่งขนาดนั้นแถมไม่ได้จบมาตรงสายด้วย แล้วคิดว่าทำไมโอกาสนี้ถึงตกเป็นของคุณครับ นั่นคงเป็นเพราะว่า คุณคือคนที่ปรารถนาคาดหวังและใฝ่ฝันถึงตำแหน่งนี้มากกว่าใครๆครับ เพราะแบบนั้นคุณถึงได้รับโอกาสไป <laughs> Life Scenario ก็เหมือนกันเราต้องวาดความฝันที่จะทำให้เราหลงไหลไว้ แล้วคิดไว้ว่าจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะใช้ชีวิตแบบนั้นให้ได้คนที่มีความปรารถนาและลงมือทำจะได้รับโอกาสในการใช้ชีวิตแบบนั้น แล้วท่านก็บอกว่าอย่าได้คิดจะถอยหลังแล้วแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาของคุณ ฉันได้ฟังอย่างนั้นก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยล่ะค่ะจากนั้นก็กลับไปหาคุณครูที่จะมาสอนส่วนตัวให้ระหว่างที่ฉันเรียนร้องเพลงฉันก็มีโอกาสได้ยืนบนเวทีอื่นๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาละ ถึงจุดนี้เรามาร้องเพลงด้วยกันสักเพลงดีไหมคะ <laughs> ชื่อเพลงว่า I Dream ค่ะ เนื้อเพลงมันดีมากๆเลยล่ะค่ะเรามาลองฟังเนื้อเพลงนั้นและร้องเพลงไปด้วยกันนะคะ
때론 마음 먹은 대로 되지 않을 때도 있지만 지나간 세월을 돌아보면 괜히 웃음이 나와. 정신 없는 하루 끝에 눈물이 날 때도 있지만 지나간 추억을 뒤돌아보면 입가에 미소만 흘러 꿈을 꾼다. 잠시 힘겨운 날도 있겠지만 한 걸음 한 걸음 내일을 향해 나는 꿈을 꾼다. 혹시 너무 힘이 들면 잠시 쉬어가도 괜찮아. 천천히 함께 갈 수 있다면 이미 충분하니까. 자꾸 못나 보이는 나 맘에 들지 않는 오늘도 내일은 나를 숨쉬게 하는 소중한 힘이 될 거야. 꿈을 꾼다. 잠시 힘겨운 날도 있겠지만 한 걸음 한 걸음 내일을 향해 나는 꿈을 꾼다. 꿈을 꾼다. 잠시 외로운 날도 있겠지만 세월이 흘러서 시간이 가면 모두 나간다. 꿈을 꾼다. 잠시 힘겨운 날도 있겠지만 한 걸음 한 걸음 내일을 향해 나는 꿈을 꾼다. 행복한 꿈을 꾼다.
ขอบคุณค่ะ ทุกคนคะ ฉันกล้าหาญมากเลยว่าไหมคะ ฉันมีความสามารถในการร้องเพลงแค่นี้ แต่ฉันกล้าร้องเพลงอย่างมั่นใจอยู่บนเวทีใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเองก็อย่าเอาแต่คิดว่าฉันจะทำแบบนี้ได้ไหม จะมีโอกาสแบบนี้เข้ามาหาฉันบ้างหรือเปล่า อยากให้ทุกคนแสดงความกล้าหาญออกมาอย่างมั่นใจต่อหน้าความกลัวนั้นค่ะ ที่อะโทมี่ ทุกคนก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ทุกคนได้เข้าร่วมกิจกรรมเจอ100 คนเมื่อสัปดาห์ก่อนกันเยอะไหมคะ ฉันเองก็ได้ไปเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ ก่อนออกไปฉันกลัวมากเลยละค่ะ เมื่อก่อนฉันก็เคยทำ cold contact แล้ว แต่พอไม่ได้ทำมานานมันก็ไม่กล้าค่ะ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือฉันรู้สึกว่า partner จะคอยมองและคาดหวังกับฉันอยู่นะคะ เพราะงั้นเลยออกไปพร้อมความกังวล แต่พอออกไปจริงๆ partner ของฉันไฟแรงกว่าฉันมากๆ และเดินนำหน้าออกไปเลยค่ะ กลับกันฉันทำหน้าที่แค่คอยช่วยเหลืออยู่ข้างหลัง แล้วคอยถ่ายรูปให้พวกเขาอย่างเดียวค่ะ แต่พอกลับมา partner ก็พูดว่า พอท่านรอยัลออกไปด้วยกันทำให้ฉันรู้สึกมั่นคง และมีแรงฮึดมากเลยค่ะ พอเห็นแบบนั้นก็ทำให้ฉันคิดได้ว่า partner ของฉันคงโดดเดี่ยวมากเลยเวลาออกไปทำงานข้างนอก อีกอย่างฉันไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษเลย แต่แค่อยู่ด้วยกันเขาก็มีแรงขึ้นมาแล้วสินะ ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฉันคิดได้ว่า ในอนาคตต้องลงพื้นที่กับ partner ให้มากขึ้นแล้วล่ะค่ะ อีกอย่างสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปจากตอนที่เคยลงพื้นที่เมื่อ 10 ปีก่อนมากๆเลยค่ะ มีหลายคนที่พูดว่าสินค้าอะโทมี่ถูกและดี และแทบจะไม่มีใครไม่รู้จักอะโทมี่เลย มีคนที่สมัครสมาชิกและใช้สินค้าอยู่แล้ว แต่ก็มีคนที่ใช้สินค้าต่อเนื่องอย่างเดียว โดยไม่รู้ตัวว่ารหัสหมดอายุไปแล้วอยู่เยอะด้วยค่ะ แล้วก็มีคนที่อยากใช้สินค้าอย่างเดียวไม่สมัครสมาชิกเยอะด้วย พอเห็นแบบนั้นก็รู้สึกว่าตลาดมันยังดีมากๆอยู่ เป็นสภาพแวดล้อมที่แค่เราตั้งใจลงพื้นที่ทำงาน ก็สามารถสร้างผู้บริโภคได้มากเท่าที่ต้องการ ฉันก็ได้รู้เรื่องเหล่านี้เพิ่มขึ้นค่ะ พอตกบ่ายรูปภาพที่ท่านประธานและบรรดาพนักงานออกไปทำกิจกรรม ก็เริ่มถูกโพสต์ลงโซเชียลค่ะ พอเห็นภาพนั้น partner ก็แตกตื่นกันอีกแล้วค่ะ บอกว่าขนาดท่านประธานกับพนักงานยังออกไปทำแบบนั้น พวกเราต้องทำให้เต็มที่กว่าเดิม มันเกิดแรงลมที่ช่วยพัดไฟในการทำงานของเราให้ลุกโชนค่ะ ทุกคนเองก็รู้สึกประทับใจเมื่อได้เห็นภาพนั้นใช่ไหมคะ ฉันประทับใจมากๆเลยล่ะค่ะ ทุกคนคะ เราใช้โอกาสนี้มอบเสียงปรบมือแสดงความขอบคุณให้กับท่านประธานและพนักงานของเราหน่อยได้ไหมคะ หากเราตามหาความฝันและความปรารถนามัน บริษัทที่ยอดเยี่ยมแบบนี้จะคอยสนับสนุนความฝันของทุกคนเองค่ะ และระบบที่แข็งแรงจะคอยรองรับทุกอย่างอย่างมั่นคงค่ะ เนื่องจากนี่คืองานที่สปอนเซอร์และ partner จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันทำให้สำเร็จด้วยความเป็นทีมเวิร์กเราจึงสามารถทำได้เพราะเราอยู่ด้วยกันค่ะ อย่าไปคิดว่าฉันจะทำได้หรือเปล่า หวังว่านี่จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนตั้งใจให้มั่นว่าตัวเองก็ทำได้และต้องทำให้ได้ และจะไม่ลืมที่จะเขียน life scenario พร้อมตั้งปณิธานว่าจะใช้ชีวิตให้เหมือน life scenario ที่เขียนลงไปให้ได้ค่ะ สุดท้ายนี้ฉันบอกวิธีทำให้ธุรกิจดำเนินไปได้ดีเอาไหมคะ <laughs> ค่ะ ถ้าทำสิ่งนี้จะเกิดความรักใคร่ระหว่างสปอนเซอร์ partner และสายพี่น้องขึ้นค่ะ เพราะสิ่งสำคัญในการเป็นทีมเวิร์กก็คือถ้าทุกคนรักกันมันก็จบใช่ไหมคะ มันจะเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้น เวลาเราทำงานก็มักจะเจอคนที่เคร่งศาสนามากๆ ซึ่งไม่ค่อยสนใจเรื่องการหาเงินใช่ไหมคะ การติดต่อกับคนเหล่านั้นง่ายมากๆเลยค่ะ อยากรู้ไหมคะ นั่นก็คือการเข้าร่วมงาน Revival Meeting ค่ะ พอฉันจับมือกับ partner เข้าร่วมงาน Revival มันก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในสายงานของฉันค่ะ ทุกคนเองก็ลองจับมือกันเข้าร่วมงาน Revival ที่จะจัดขึ้นที่ Atomy Park ในวันศุกร์หน้าดูดีไหมคะ บางทีอาจจะทำให้ธุรกิจของทุกคนไปได้สวยเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ฟังกันมายาวนานนะคะ ฉันก็ขอจบการบรรยายเท่านี้ขอบคุณค่ะ